สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่รายการ OIC ครับแหมวันนี้มีน้องๆแฟนคลับจากเหล่าเดอะสตาร์มาด้วย
ไม่ใช่ เมื่อเช้าผมขับรถเข้ามาในแกรมมี่
ครับ
นะครับกำลังจะติดบัตรเข้า
ครับ
มีนะฮะหมู่มวลประชาชีนะครับผม
ครับ
เยอะแยะมากมายนะฮะอยู่ตรงล็อบบี้เห็นเขาบอกว่ามีการมาประท้วงวีเจคนหนึ่ง
ครับ ฮะ ประท้วงใครครับ
ไม่รู้มีชื่อด้วย
เหรอ
มีป้ายด้วยแบบมาประท้วงอะไรอย่างเงี้ย
ประท้วงว่าอะไรฮะ
ไม่รู้เดี๋ยวมีภาพมาให้ได้ดูกัน
มีภาพมาให้ดูด้วย
ลองดูกันหน่อยนี่ไง
อ๋อ
นี่
โหนี่ถ่ายเป็นภาพวิดีโอเลยเหรอครับเนี่ย
นะฮะอันนี้เหมือนมารอใส่บาตรกันไม่รู้นะฮะ นี่
ใครอะ ผู้ชายเสื้อสีขาว
หน้าคุ้นๆมาก
หน้าตาดีจังเลย เขาทานอะไรเป็นอาหารทำไมถึงสูงขนาดนี้
นั่นน่ะสิ ว้าว ว้าว
เกลียดเสียงซาวมาก
นะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศนะครับตัดกลับมาได้แล้วมั้ง
ครับ
ฮะ
นี่
อ๋อฟุตยังไม่หมด
พี่ปุ๊กอุตส่าห์อุ้มท้องลงไปถ่ายมา
ว้าวนะฮะวันนี้นะครับเป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่พุฒของเรา
เฮ้
เพลงมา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 
เพลงอะไรครับ
เพลงมา
ไม่เห็นมีเพลงเลย
เฮ้ยกดดิเพลงมา
เพลงอะไรมาซาวหน่อย
เฮ้ย
โอ้โห
อ่ะ
ผมไปมาสั้นจังเลยอ่ะ
มันมาขึ้นยังวะ เฮ้เฮ้ เพลงมาเพลงมา
เฮ้ยเทียนดับ จุดใหม่จุดใหม่
Happy birthday
Happy birthday to you.
ว้าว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 
บอกว่า
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
ในช่วงเดือนนี้เนี่ยนะครับมีพิธีกรเกิดติดกัน2คน แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่มาจัดรายการพร้อมกันด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเรา
ครับ
birthday น้องนาวย้อนหลังไปด้วยเลยแล้วกัน นะฮะของนาวที่เกิดวันไหนนะครับ
ก็ขอ 29 มิถุนาครับ
อวยพรน้องนาวก่อนนะฮะขอให้น้องนาวนะครับมีงานเยอะๆโด่งดังมีคนรักเยอะๆนะครับแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนต่อไป
ฮะ ครับ สาธรครับ
สาธุดีกว่าครับสาธรรถติดอย่าไปเลยครับ
สาธุสาธุสาธุ ครับผม
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
แฟนเหรอ
อันนี้เหรอ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้เห็นน้องเขานั่งอยู่ใต้สะพานลอยก็เลยเอามาทำงานหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ
วันเกิดพี่พุฒปีนี้ตรงกับวันนี้ด้วย3 กรกฎาคมนะครับก็ขอให้พี่พุฒสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะทำงานเยอะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
ครับ ครับ
ขอให้การงานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับแล้วก็ขอให้หล่อวันหล่อคืนอยู่เป็นร่มโพล่มไทร
ตอนนี้เทียนกับเค้กเริ่มจะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วครับ
โอเคนะขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับพี่พุฒครับ
โอเคเป่าพร้อมกัน1 2 3
เอ ถูกต้องเลย แล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าพิเศษไอ้ยคืนหัวนมด้วย วันนี้ถือว่าพิเศษมากๆนะฮะก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับนะครับที่เราจ้างกันมานะฮะมาอยู่ในสตูดิโอของเราด้วยนะครับขอต้อนรับเลย
ครับ ถูก นี่ เงินเดือน3 เดือนล่วงหน้านี่จ่ายไปหมดแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหม
ใช่
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวต่อไปกินบะหมี่กึ่งทุกวันเลย
ว้ายนะฮะ คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยดีกว่า
ได้สิ มา
คุยกันหน่อยใครดีใครดี
คุยกับใครคุยกับใคร
คุยใครดีพี่พุทธแฟนคลับพี่คนไหนตัวจี๊ดเลือกมาดึงคุยกับผมสักหนึ่งคน
ฮะ คนไหนตัวจี๊ดเหรอ
ฮะ
นี่คนนี้นี่
คนนี้
น้องคนนี้เนี่ย
โอ้ยไฟดูดโอ้ย
โหไฟแรงมาก
โอ้ย
น้องคนนี้เนี่ย
คนไฟแรง
ไม่มีบ้าน
ไฟแรง
อาศัยอยู่ตามท่อ
เฮ้ยคน
ฉายาของน้องคนนี้คือหนูท่อ
โอ้ยคนหรือแมงสาบ
เข้าได้ออกไม่ได้นะเพราะว่าช่วงตัวใหญ่
มา ขึ้นมาคุยกันหน่อย
ครับ
ขึ้นมาคุยกันหน่อย อย่าหันตูดให้กล้องนะฮะหันหน้าให้กล้องด้วยสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เบล
พี่เบ ลวันนี้มารอพี่พุทธตั้งแต่กี่โมงครับ ตอบได้ดีมากเลยนะฮะถือว่าเป็นคำตอบที่โอเคเลย
ถ้าคิดนานขนาดนี้ส่งไลน์บอกก็ได้นะ
6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
มาทำไมแล้ว6 โมงเช้าอ๋อพี่พุทธจัดวิทยุตอนเช้า
แต่ตอนเช้า8 โมง
ใช่ไหม เป็นตัวแทนหน่อยละกันเป็นตัวแทนแฟนคลับอวยพรพี่พุทธหน่อยวันนี้วันเกิดพี่พุทธฮะ
ก็ขอให้พี่พุทธมีความสุขมากๆ แล้วก็ <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรง
คุ้นไหมคุ้นเหมือนผมเพิ่งพูดไป
เหมือนพี่เพิ่งพูดไปด้วย
<laughs> แล้วก็ขอให้น่ารักน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย
ว้าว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  เป็นไง รักพี่พุทธตรงไหนครับรักพี่พุทธตรงไหน
เอาคิดโอ้คิดซะไม่มั่นใจเลย
ก็ พี่พุทธน่ารัก พี่พุทธใส่ใจดูแลทุกคนอะไรอย่างนี
แล้ววันนี้เอาของขวัญให้พี่พุทธป่ะฮะ
้ ให้
ให้อะไรไปแล้วให้อะไรไปแล้ว
การ์ด
การ์ด
การ์ดพลังอ่ะพี่นาว
ใช่ยูกิอ่ะ
ที่แถมขนมมาใช่
ยูกิที่มีหลายดาวอ่ะ
ครับผมมาเป่าใช่น้ำลายเต็มมือเลย
เป่า ถุยโอ้นะฮะไหนๆก็ขึ้นมายืนตรงนี้แล้วก็เป็นตัวแทนแฟนคลับของพี่พุทธแล้วนะฮะกอดกันสักหนึ่งทีดีกว่าไหม
ครับ นี่ถ้าไม่ติดว่าตัวใหญ่นี่กอดแล้วอุ้มด้วยนะเมื่อกี้
นะฮะ
อ๋อ
ทีมงานขอข้าวเปล่าหน่อยครับเอามากินกับหมูหน่อยฮะ
ล้อเล่น
คนแน่นมากเลยนะฮะ คนแน่นๆจริงเลยเราเล่นนะฮะเราเล่นี
ครับจริงๆแล้วม น้องๆแฟนคลับพี่ๆแฟนคลับอีกเยอะมากที่วันนี้มาอวยพรแล้วก็มาให้ของขวัญกันนะครับก็ขอขอบคุณด้วยมีบางคนแบบกลับบ้านไปแล้วบางคนแบบลางานมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขอบคุณมากๆจริงๆนะครับก็ขอให้มีความสุข
ครับ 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 ฮะ
สุขภาพแข็งแรงขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกๆคนเลยนะครับ
ครับผมนะฮะขอบคุณพี่เบลครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของพี่พุทธผ่านไป มาถึงของพี่นาวบ้างดีกว่า
ฮะ
นี่
เดี๋ยว แป๊บนึงพี่ ดูน้องเขายังงงนะว่าเฮ้ยกูมางานพี่พุทธไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าวันเกิดพี่นาวเนี่ยก็เพิ่งจะผ่านพ้นไปเมื่อ
อะไร ผมถามก่อนดีกว่า
ฮะ
รู้จักพี่นาวไหม พี่นาวคนไหนรู้จักปะ เอาคนนี้อ่ะอ๋อโอเค
นี่ อ่ะงั้นพี่พุฒถามต่อ
ฮะ
อันนี้พี่นาว รู้จักพี่หนุ่ยไหมพี่หนุ่ย
พี่หนุ่ย รู้จักพี่หนุ่ยปะ พี่หนุ่ย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักอย่าไปรู้จักเขาเลย
ใครรู้จักบ้างว่าพี่หนุ่ยคือใคร ใครนะฮะ
โอ้โห เดี๋ยว โอ้แฟนคลับพี่นี่เนอะ รู้จักพ่อผมมากกว่าผมอีกนะฮะ
อันนี้พี่นาวพ่อชื่อพี่หนุ่ยอยากรู้ชื่อแม่ด้วยไหมฮะ
รู้จักพี่น้อยไหมพี่น้อยอยากรู้จักพี่น้อยไหม
พี่น้อยเป็นแม่พี่นาว ไหนลองพูดสินาวหนุ่ยน้อย
ให้ทำแล้วก็ทำนะฮะ
Happy Birthday ย้อนหลังให้พี่นาวหน่อยครับ
ชื่ออะไรยัง
ชื่อจูนค่ะ
จูนครับจูน
น้องจูนน้องจูน
จูนอยากพูดอะไรก็พูดเลยครับมา
ขอให้พี่นาวมีความสุขมาก
ครับผม
เดี๋ยวเอาใหม่ขอให้ในคำอวยพรเนี่ยมี3คำนี้1คือนาว
สองคือหนุ่ย
2 คือหนุ่ย
สามคือน้อย
3คือน้อยเริ่ม1 2 3
ๆนาวหนุ่ยน้อย
ถือว่า happy มากๆนะฮะสำหรับคำอวยพรวันนี้นะครับผมสุดยอดมากๆนะฮะ โอเคเลยทีเดียวนะครับผม
อ่ะอวยพรดีๆอวยพรดีๆให้พี่นาวหน่อย
จูนเชิญกลับบ้านได้เลยครับจูนนะฮะ
น้องจูนอวยพรพี่นาวสั้นๆ
ขอให้พี่นาวมีความสุขมากๆค่ะ สุขภาพกายแข็งแรง
ครับเหมือนเมื่อกี้เลยนะ
มาวันหล่อคืน
เราวันเราคืน
ครับ
ครับผมสาธุครับ
ขอบคุณครับน้องจูนครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอัโทษดีนะมางานพี่พุฒต้องมาอวยพรพี่นะ
บ เกิดใกล้กันจริงๆแล้วก็มีอยู่หลังกล้องนะครับอีกหลายชีวิตนะฮะ
โทษ อีกหลายชีวิตเลยนะฮะ bye bye ให้กล้องหน่อยฮะ
ครับ
bye bye ให้กล้องหน่อย bye bye ให้กล้องหน่อย นี่
มายืนตกไฟกันเต็มเลยนะฮะ
ใช่
ครับ
นะครับผม
ทีมงานบอกว่าดูของขวัญหน่อย
นี่ไง
เดี๋ยวเข้ามานี่คิดว่าแบบว่า เหมือนแบบ งานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่นะฮะ
คือมันแปลกตรงที่มีรูปวางอยู่ตรงกลาง
คือ มันเหมือนงานอะไรหรือเปล่าพี่
ฮะ
มัน
โทษ
ไม่ใช่อย่างนั้นทีมงานเขาอำเล่น
ไม่ดูดิมีทั้งของเล่นมีทั้งขนม
ครับ
โทษนะฮะคนหรือกุมารครับ
นะครับเข้ามานึกว่างานสอยดาวมาโถ
โอ้
สอยก็ได้เลย
เข้ามาเมื่อกี้เดินเข้าปากประตูมา
ฮะ
เอ๊ะหน้าปากประตูมีเขียนว่าศาลา7ปะวะ
ไม่ใช่วันนี้วันเกิดวันนี้วันเกิดนี่ของขวัญเต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่เหรอ วันเกิดวันเกิด ใช่นะครับก็มีเค้กนะฮะมีรูปของขวัญอะไรเยอะแยะมากมายนะครับทุกอย่างครับราคาเริ่มต้น50
นะฮะ
บาทครับผม
นะครับผมถ้าคุณโทรมาภายใน10 นาทีนี้นะฮะเราจะมีการแถมอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะเอาไม่ตัดมาหาผมด้วยเฮ้ยคืออะไร โอ้โหนะฮะสุดยอดมาก
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม
ครับผม
โอเคกลับไปเข้าสู่รายการเราได้
นะฮะ ได้ครับผม
ฮะโอเคใช่ครับ
เชิญครับ ครับ
โทษนะจริงๆแล้วมีลูกโป่งด้วยนะครับแต่ว่า
มีลูกโป่งแต่ว่าแอร์แรงมากนะฮะ
แอร์มันแรงมาก ครับมันเลยไม่เห็นอะไรเลย นะฮะนี่ มีคำว่า push ในรายการด้วย
แอร์แรงมากเลย
ครับเห็นไหมนี่
ฮะเห็นไหมอ่ะ
พอเหอะจบรายการเถอะ
ครับเข้าก่อน
โอเค
นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่มีความพิเศษนะฮะกับรายการโอซีของเรานะครับแล้วก็เป็นวันที่พิเศษสำหรับพี่พุฒของเราด้วย
ครับ
นะครับผม